น้ำใจ ขอบคุณมาลัยอู้มาลัยเค้กพนะ
มาอะไรเค้ก
มาลัยเค้กให้น้องอาอายนะครับโอ้ยอ่อนซ้อนหลาย วันนี้วันเกิดน้องอายขอโทษขออภัยพี่น้องได้หลายนะครับขอเวลาหนึ่งวินาที Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
เออเพิ่นเข้าใจอยู่ดอก
เออ
เออ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นก็เข้าใจอยู่
ครับ
เออ
Happy birthday to you ขอบคุณโพสต์ทุกโพสต์นะครับ ขอบคุณสำนักข่าวทุกสำนักข่าวที่โพสต์อวยพรน้องอาอายด้วยนะครับโอ้ยดีใจหลาย นะครับ
นี่ ให้ร้านอวยพรบ่ ขอให้เรารวยๆกันสินะ
เพราะเราเลยเรามาบอกเลข
เลยมาบอกให้
เป่าไม่ดับเนาะ
อัน ตักเทือกตักเทือกกับเพื่อนพ่อปีบอลอยู่เลยเป็นยังจังบอกเทียนมันเผาดับมาแต่แกล้งหลานแล้วพ่อก็ได้
เออขอบคุณหลายๆครับ นะขอขอขออภัยแฟนแฟนคลับอ่าพี่น้องผู้มาเบิ่งหมอลำที่อาจจะบ่เข้าใจนะครับ แต่ว่ามื้อนี้วันเกิดขออภัยหลายๆครับผม พี่น้องเพิ่นเอาของมาให้เนาะเฮาก็ต้องเอานะครับเนาะ
ถ้าวันที่เดือนนี้นี่มีวันพิเศษอยู่สองหมื่นเลย
เออ
ยี่สิบลูก
เออ
ยี่สิบห้าพ่อเด้
วันเกิดกูได้มาดิ
โอ้ยแล้วแต่เจ้าสิเกิดก็เกิดแล้วนะ
สายอีหามึง วันเกิดกูมึงมากูได้ดีบ่
เฮ็ดจังไหน
อุ้ยกูรับงานบักอย่างดีเลย
นั่น
งานพระราชทานเพลิงศพที่ตองของอันโนนสะอาด
ไม่ค่อยถามจากใจจริงนะเถอะ
ว่า
งานมันเกิดเจ้าของสุปีคือพระจะลูกน้องไปรับแถวอันเพชรบูรณ์พูดทับทับเบิกทับยังปีนี้ก็บอกไปบอกเก้า
เออรับหยังการรับสองกูเป็นนีไร นะครับ
ขอบพระคุณนะคะแม่แม่ข้อไหนอ่าที่ว่าเอาเค้กมาให้ร้านแล้วอยากเข้าไปถ่ายรูปกับร้านกะเข้าไปป้องนี่เลยนะแม่แม่เด้
หลังเวทีนะครับ
อ ค่ะจะเข้าไปถ่ายหลังเวทีค่ะแม่ค่ะนั่นไปจุดจุดถ่ายหลังเวทีก็ได้เนาะ
ครับผมนะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับห้องกสิเรนะครับนำผ้าพี่น้องนะครับ นะ เอาเทียนออกเลยครับ
เอาเทียนหูจักว่าเทียนบ่ดับกับแม่กันสื่อมาเนาะแม่แม่กันได้
พี่บุ๋มดึงออกแล้วก็อมเลย
เทียนใครบอกเลยนะเทียนที่จุดแล้วดีมีเทียนเดียวเท่านั้น
เทียนอะไร
เทียนพรรษา
<laughs> เออบอกไปเนาะนะครับ
แม่ค่ะบัดนี้ผู้ใดเบ้าเราแล้วนี้ฉันขายเค้กมือสองค่ะ
<laughs> ว่าดีแท้
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านกราบขอประทานอภัยที่พี่น้องที่มามวนเด้
ครับ เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อค่ะเด้อเออ
พอแล้ว
เขาปล่อยเลยบ่
พออาอายเข้าไปเลยป่ะนี่นะเอาขอพบกับนกพงศกร
เนาะ
Happy birthday to you.
วันหยุดเฮโบ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.